ประเภทนั่นก็คือไฮโดรคาร์บอนก็คือมีเฉพาะธาตุคาร์บอนกับไฮโดรเจนนะครับและอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าไฮโดรคาร์บอน derivative นะครับนั่นก็คือมีคาร์บอนมีไฮโดรเจนบวกกับธาตุอื่นเช่นออกซิเจนไนโตรเจนและธาตุหมู่เจ็ด เอ นะครับยกตัวอย่าง ก็เป็นไฮโดรคาร์บอนและธาตุอื่นนั่นเองไงนะครับ อ่ะถ้าเราไปดูที่
เริ่มอยากบวกละ
ไฮโดรคาร์บอน
เดี๋ยวโคตรเลย
สามารถจำแนกออกได้เป็นอยู่
นี่ใครประกาศ
สองอย่างนั่นก็คือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดเถอะ
อะลิฟาติกกับอะโรมาติก เออมันแตกต่างกันยังไงระหว่างอะลิฟาติกกับอะโรมาติกนะครับอะโรมาติกเป็นสารที่เราจะได้เรียนเพียงชนิดเดียวในระดับมัธยมศึกษาก็คือว่าเบนซีนเบนซีนคืออะไรก็ที่เราเขียนเมื่อกี้
อันนั้นคืออย่างอ่ะ C H ล่อมอย่างบวกอะ ผู้บาบันตัดทอง
พันธะอะไรครับ
เนี่ยสุดท้ายแล้วนะ
คู่สลับพันธะ
เจ็ดเอหรือเปล่า
เดี่ยว แต่ถามว่าอะโรมาติก มีแค่คู่สลับเดียวไหม ไม่ใช่ มันจะมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งกำหนดว่าอ๋อไม่จำเป็นต้องคู่สลับเดียวก็นะขอให้มีคาร์โบแอนไอออน เป็นองค์ประกอบอยู่ด้วยจำนวนอิเล็กตรอนคู่โดยเร็วสิบตัวเอียง อนุมานขึ้นมาเองแต่ระดับเอาเนี่ยอะโรมาติกแค่ เบนซีนตัวเดียวเท่านั้นก็คือวงหกเหลี่ยมแล้วก็มีพันธะคู่สลับเดียวนะครับแค่นี้
สลับเดียวฮะเหรอ
แต่ถ้าไม่ใช่พันธะคู่สลับเดียวเราเรียกว่าเป็นสารอะลิฟาติกทั้งหมดเลยนะครับนะซึ่งอะลิฟาติกสามารถแยกออกเป็นได้อีกสองอย่างนั่นก็คืออะลิไซคลิกและก็ไซคลิกอะลิไซคลิกแปลว่าเป็นเส้น
แยก
ไซคลิกแปลว่าเป็นวงแค่นั้นไม่มีอะไรมาก นะครับ อ่าเรามาดูแบบอะไซคลิกก่อนอะไซคลิกก็แบ่งออกได้เป็นอีกสามอย่างนั่นก็คือแอลเคนแอลคีนแล้วก็แอลไคน์ นะครับแอลเคนก็คือคาร์บอนต่อกันด้วยพันธะ เดี่ยว แอลคีนคาร์บอนต่อกันด้วยพันธะ
คู่
คู่และแอลไคน์คาร์บอนต่อกันด้วยพันธะ
สาม
สามอันนี้คือข้อแตกต่างเพียงแค่นี้ นะครับ ต่อไปถ้าเป็นไซคลิกเป็นวงนั่นก็คือมันต่อกันเป็นวงให้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นวงรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมขอให้เป็นวงเราเรียกว่าไซคลิกนะครับถ้าเป็นวงที่มีพันธะเดี่ยวเราก็เรียกว่าไซโค
ไซโค คา
แอลเคน
แอลคี
อ่าตัวแรกนี่นะไซโคแอลเคนเลยแปลว่าเป็นวงพันธะเดี่ยวคาร์บอนต่อกันด้วยพันธะเดี่ยวทั้งหมด ถ้าเป็นวงต่อกันแล้วมีพันธะคู่เอ่อพันธะคู่โผล่เข้ามาเราเรียกว่าไซโคแอลคีนแอลคีน
อ๋อ
อ่าอ่ะอ่านดูสูงละ
อ๋อตัวเอกับตัว
K E N E S L E
ไซโคแอลเคนไซโคแอลคีน
แต่ถ้ามีพันธะสามโผล่เข้ามา เราก็เรียกว่าไซโอแอล ไค
ใครอ่ะ
นี่เห็นก็
อมไว้
อ่า ไม่มีอะไรยากกินคือคายเนาะ
คายก็คีน
ตัวเดียว
หนึ่งสองสาม
แล้วเราไม่เรียกแบบนี้หรอ
เออวันนี้บาหันเอฟเลย
What do you mean?
มันพึ่งเลย
อ่าต่อไป
มาหันใจเหรอ เอฟ มาเฮียนไหม
อันนี้ไม่ถามว่าออกสอบไหมไม่ให้ดูเฉยๆต่อไปอันนี้ออกสอบไหม ไม่ให้ดูเฉยๆความหลากหลายของสารประกอบไอออนิกเออสารประกอบออร์แกนิกจะไปไอออนิกจริงๆล่ะอ่าทำไมสารประกอบออร์แกนิกจึงพบมาก
ปลาเท้า
มากๆที่สุดบนโลกถ้าเราพูดถึงอัตราส่วน สารประกอบออร์แกนิกมีแปดสิบสารออร์แกนิก inorganic มีแค่หนึ่งยกตัวอย่างเช่น กูมี น้ำมันอยู่แปดสิบล้านชนิด
โอ้
เทียบได้กับหินแค่หนึ่งล้านก้อน ยาก ก็คือแปดสิบต่อ
หนึ่ง
นั่นเองนะครับแสดงว่าบนโลกนี้ประกอบด้วยสารออร์แกนิกเพราะเราสังเคราะห์สารพวกนี้มาจากสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นสารที่สกัดจากพืชสกัดจากสัตว์นะครับเราเรียกว่าเป็นสารออร์แกนิกทั้งหลายแหละนะครับน้ำมันหอมระเหยใช่หมดเลยนะครับ
มึงขอ ฟ้า ฟ้า
ดูอย่างเป็นตัวอย่างอันนี้เป็นกลิ่นของพืช
ฟ้า ขอดมยาหน่อย มาไง
กลิ่นของราสเบอร์รี่กลิ่นของแอปเปิ้ลกลิ่นของสับปะรดกลิ่นของ
จะนี่กูนอกเลยเลย กูก็อยากกลับ
ไม่รู้ wintergreen คืออะไรไม่รู้ กลิ่นของน้ำผึ้งกลิ่นของสตรอเบอรี่กลิ่นของรัมกลิ่นของพีชกลิ่นของส้มเดี๋ยวเราจะได้สังเคราะห์
เขา บะม่วงก็เดี๋ยวไปพิจารณา
อ่
รับ
กูคนไข่รับอะโดยเฉพาะของผู้สูงใหม่
า เฮ้ย กลิ่นของฤดูใบไม้ผลิ
เจ็บหัว
อ่ะไม่รู้ผมเรียกว่าอย่าง
ได้แต่แล้ว
จริงกูบาดเจ็บหู
ที่ไม่รู้ ทั้งหมดนี้คือสารประกอบออร์แกนิกทั้งหลายแหล่
กูบาดเจ็บหูเรื่อง
นะครับเรามาดูว่าทำไมสารประกอบออร์แกนิกจึงมีเยอะเหตุผลที่หนึ่งนั่นก็คือ
กูทำสวงไงกูเคย
พันธะของคาร์บอนมีความแข็งแรงสูงมาก ถ้าเราดูสารอื่นต่อกันคาร์บอนต่อกับคาร์บอนมีพลังงานพันธะสูงถึงสามร้อยสี่สิบหกกิโลจูลต่อโมล แต่ถ้าเป็นตัวอื่นระดับร้อยสองร้อยเห็นไหมครับมันต่ำกว่าแสดงว่าการที่เราจะทำลายนั้นใช้พลังงานที่ เออคาร์บอนใช้พลังงานสามร้อยกว่าเลยเดียวใช้พลังงานเยอะมากกว่าจะที่จะทำลายได้ดังนั้นมันก็ทำลายได้ยากเพราะมันทำลายได้ยากมันก็อยู่ยงคงกระพันได้ดีนั่นเองนะครับ
ทำลายยังไงอ่ะ ทำลายยังไง ยิ้มไข่รับอ่ะ
อ่าเหตุผลที่สองนั่นก็คือคาร์บอนมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนทั้งหมดสี่ตัว
สี่ตัว
ดังนั้นมันจึงสามารถสร้างพันธะได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นพันธะเดี่ยวพันธะคู่พันธะสามทำได้หมดเลยนะครับอ่าพันธะเดี่ยวก็อย่างเช่นสารประกอบ
สาม
แอลคีนพันธะคู่เช่นคาร์บอนต่อกันด้วยสารประกอบแอลคีนพันธะสามก็คือสารประกอบแอลไคน์แต่ถ้ายังเป็นออกซิเจนมันต่อแค่ O กับ O หรือว่า O กับ แบบนี้ใช่ไหมครับ O ไม่สามารถสร้างพันธะสามแบบนี้ได้เพราะว่ามีวาเลนซ์อิเล็กตรอนทั้งหมดหกตัวจะครบแปดได้ต้องครบตามกฎ อากฎกฎ สารอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเสถียรมันจะมีกฎกฎหนึ่งที่บอกว่าวาเลนซ์อิเล็กตรอนต้องเท่ากับแปดใช่ไหมครับ กฎนั้นก็คือกฎ อ่ามีความรู้ ได้เรียนต่อมหาลัย คนอื่นได้เรียนต่อ คนอื่นยังไม่ผ่านง่ายเลย เออนะอ่าออกซิเจนมีหกเนาะต้องการแถมสองดังนั้นสามารถสร้างอยู่สูงสุดได้เพียงแค่สองแห่งเท่านั้น คาร์บอนมันมีความหลากหลายมากสร้างได้จะสร้างเดียวก็ได้ถึงจะสร้างสองก็ได้ถึงจะสร้างสามก็ได้ได้หมด เรามาดูการต่อกันของคาร์บอนเพียงแค่สี่ตัวที่มีลักษณะเป็น
อย่างเดียว
แตกต่างกันเออ อย่างแรกที่สุดก็คือคาร์บอนต่อกันสี่ตัวเป็นเส้นตรงง่ายสุด ต่อไปคาร์บอนสี่ต่อต่อกันสี่ตัวมีกิ่งเพิ่มเข้ามา ต่อไปเป็นไซโคลละสี่หลุมสี่เหลี่ยม ต่อไปที่สามเหลี่ยมก็ต้องมีคาร์บอนเพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่งนี่เป็นรูปแบบง่ายที่สุดของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีจำนวนคาร์บอนต่อกันทั้งหมด
สี่
สี่ตัวและด้วยพันธะเดี่ยวด้วย มันสามารถสร้างพันธะคู่ด้วยพันธะสามก็ได้แต่เขาจะให้มันสร้างพันธะเดี่ยว
เดี่ยว
อันนี้แค่พันธะเดียวไหนยังสร้างได้ขนาดนี้นะครับถามว่าแต่ละตัวมีคุณสมบัติแตกต่างกันไหม
สี่สิบ สิบเอ็ด มี
มี เปรียบเสมือนคนละคนกันเลยเห็นไหมครับพอรูปร่างเขาไม่เหมือนกันบางคนสูงบางคนเตี้ยบางคนอ่า อย่าง เกิดคนละพ่อแม่ เขาบอกว่าอะไรถ้าคาร์บอนมาต่อกัน ห้าตัว สามารถสร้างได้สูงสุดถึง สิบชนิดเลยทีเดียวเมื่อกี้แต่ถ้าคาร์บอนมา หกตัวสามารถสร้างได้ไม่น้อยกว่า สิบเจ็ดถ้ามีคาร์บอนสามสิบตัวสร้างได้ทั้งหมด สี่พันล้านแบบ
แม่
โอ้ เยอะมากอันนี้แค่คาร์บอนสี่ตัวแต่ถามว่าคาร์บอนจะมีแค่สี่ตัวไหม
ไม่
ไม่
ก็ไม่คาร์บอนบนโลกอย่างเช่นโมเลกุลของน้ำมันกรดเลโนอิกคาร์บอนตกกันถึงสิบแปดตัว
ประมาณเก้า
ฉะนั้นก็
แตกต่าง
เยอะมากนะครับ อ่ายกตัวอย่างการเขียนคาร์บอนด้วยพันธะเดี่ยวที่เป็นแบบ open chain เดี๋ยวเราจะได้เขียนวันพุธเนาะ
เย่
วันฮือ
อ้าววันพักนะเอออ่ะวันนี้ยกตัวอย่างไปก่อนยกตัวอย่างไปก่อน อ่า
ถามว่าดีใจไหมก็ไม่
คาร์บอน กี่ตัวนี่ ห้าอัน
ห้าคาร์บอน
มีทั้งหมดกี่แบบ
สาม
สามชนิดอ่าสามารถสร้างได้แบบไหนแบบนี้เลย
มาครับเรามาไอแพด
เชี่ย
กันต่อ
Amazing Thailand
อ่าสร้างได้แบบสามแบบ นะครับหนึ่งง่ายสุดก็คือแบบเส้นตรงนะครับสองก็คือแบบสี่อันแล้วมีอันยังยืดขึ้นมา
มันตรงละ
ไหนอะหน้าไหนอะ
อันหนึ่ง อ่ามีกิ่งเพิ่มเข้ามาเอง
ครูรี่เรียนหนังสือไหนหรือหน้าไหนก็ไม่
และแบบที่สามก็คือสามเส้นแล้วก็มีกิ่งบนกิ่งล่างบล็อกตรงกลาง อ่าสิ่งที่คุณจะถามก็คือ
ยอด
ผู้ถามว่า หรือวันที่สอง สีดำกับสีแดงเหมือนกันก็
บ่เหมือน
เหนือ
เหมือนกันก็
เฮ้อเหมือน
กลับด้านใด
เออเหมือนกันก็ คำตอบก็คือ
เหนือ
อันเดียวกัน
ถูกแล้วครับ
อันเดียวกันเพียงแค่อะไรครับ
เพราะว่าบอกเหมือนอ่ะพี
เหมือนเอากระจกมาสะท้อนเป็นรูปสะท้อนในกระจก
ว่า
เช่นเวลานักเรียนยกมือซ้ายก็เอามือ
เป็นการเคลื่อนที่แบบสะท้อน
ขวาถ้าว่าอันเดียวกันก็ก็
ที่ว่า
อัน
มือของ
เหมือน
เดียวกัน
ตัวเขามันก็ต้องอันเดียวกันนะใช่ก็
ที่ว่าว่าเหมือนกันยากแต่ว่าเหมือนอ่ะมันผิด
อ่าแต่ทีนะมียกขึ้นแล้วมือแยกโซ่ออกมา
เฮ้ยมันเก่งว่ะ
มาใช่ละ อ่า มือไม่ออกคือมืออาอ๋อนี่ครับเหมือนแค่เอากระจกมาสะท้อนอ่าดูสีดำ
ฟ้าเดี๋ยวนี้ไอ้แก้วไม่นั่งข้างมึงแล้ว อยู่ในเฮียมึง
บอกอันแรก
ไหนนั่งยิ้มน้อยยิ้มเยอะ
เวลาเหมือนกันก็
เหมือน
เหมือน เหมือนแล้ว เออเหมือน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 
เหมือน
เหมือนตัวให้นะ
เหมือนเหมือนเหมือน
นี่
เออ
เข้าหาย
ภูริพัฒน์ส่งคำตอบ
อันนี้นะเหมือนก็
เหมือน
เหมือน ทำไมจึงเหมือน นักเรียนเราจินตนาการ
พ่อ ผมผม
ถ้าตัวนี้เปรียบเทียบได้กับเชือก เชือกดึงตรงแต่ตัวนี้เชือก
เชือกข้อ
งอแต่ถ้าควงเชือกงอเนี่ยมันดึงตรงมันจะเป็นแบบแรกก็
เหมือ
เหมือนครับ
น
จำไว้ดีๆแบบนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าจะเป็นแบบนี้
เหมือนกัน
งอจะได้ก็แล้วแต่ถ้าครูดึงมันตรงมันก็คือ
ตรง
มันคืออันตรงใช่ไหม
ครับผมมาคอเดียว
มันพออันใหม่ละมีขอบคือ เออพอดูแล้วมันสะดุด
มีด้วยเหรอ
เออเดี๋ยวเขาจะได้ทำในขาดถัดไปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้
โอ้มาเลย
อ้าว